สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กาแฟสักแก้วหนึ่งก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตื่นสายก็เลยสิเข้างานสายค่ะเพื่อนๆคะ หลังจากที่เราโดบกาแฟสักหนึ่งอันนะคะ แล้วฉันก็สิไปทำงานค่ะ ตอนนี้เด็กๆหรือใครๆเขาก็ออกจากบ้านก่อนเราเหมือนเดิมแล้วนะคะ เฮาก็เหมือนเดิมค่ะ ออกจากบ้านทีหลังเพื่อนทุกทีค่ะ ว่าหยังติ ฉันเข้างานสายกว่าหมู่คนอื่นเขาน่ะไปหมด ยิ่งลูกสาวน่ะ ไปแต่เด็กเลยดูค่ะ ข้างหลังนี่ อะไรเอ่ย ยังไม่ได้เก็บถ้วยเก็บชามขึ้นเลยนะคะ ล้างไว้แล้วๆค่ะ แบบว่าลูกสาวเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นก็สิมาจัดการต่อให้เนาะค่ะเนาะ เป็นเมื่อยๆเป็นคือนอนบ่ซื่นเห็นไหมคะเป็นเป็นเหมือนกับไม่พอกาแฟหรือเป็นกับยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เป็นรู้สึกว่าหนักหัวอึ้งตึ้งนะแม่ค่ะมื้อเจ้าอื้อหนักหัวอึ้งตึ้งเหมือนกับ ไม่อยากจะไปทำงานแต่ว่าด้วยภาระและหน้าที่เราก็ต้องไปคือเก่าค่ะ ไปแล้วแล้วก็ สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะก็จักสิว่าจั่งใดไม่รู้ว่าวันนี้จะมี อ่าการขายบุฟเฟ่ต์หรือว่าสิเข้าไปถ่ายคลิปอาหารตามสั่งให้เพื่อนๆดูก็บ่ทันได้รู้คือกันค่ะ แต่ว่าก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปคือเก่านั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคลิปบุฟเฟ่ต์นิดๆหน่อยๆผสมกับคลิปอาหารก็ว่ากันไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเนาะค่ะเนาะขอตัวกินกาแฟสักแก้วหนึ่งค่ะ <laughs> กาแฟ ดำปี๋เลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะ
You'll be alright.
Trettioett, varsågod. Hej hej. Har du beställt? Vårrulla och kycklingspett. Två maträtter. เออ tvåhundratrettioåtta.
Så. Tack själv. Hej då. Varsågod. Så. Varsågod. Nion's Thai โคโรบไห Så. ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ